สวัสดีครับ ก็พบกับ vlog อันแรกของ weekly wrench นะครับ ซึ่ง ก็ถือโอกาสประเดิมด้วยรถของภรรยาเลยแล้วกัน หลังจากที่เขียนบทความเรื่องการทำท่อดักอากาศเข้าไปในรถคันนี้นะฮะ ซึ่งรถคันนี้ก็จะเป็น Jazz Honda Jazz GE ปี สองพันสิบสอง เครื่องเป็น L สิบห้า เดิมๆนะครับ แล้วก็มีการปรับแต่ง ใส่กรองอากาศแบบล้างได้นะฮะ ซึ่งก็เหมือนบางคนก็อาจจะเรียกว่ากรองซิ่ง แต่ของผมเนี่ยก็คือเป็นแบบใส่แทนกรองเดิมเข้าไป ก็ถ้าใครได้อ่านบทความก็อาจจะเห็นว่าโอเค กว่าจะ บอกภรรยาว่าจะเปลี่ยนอันนู้นเปลี่ยนอันนี้ได้เนี่ยมันยาก เพราะว่าเป็นรถของเขาซึ่งใช้งานประจำ แต่ว่าด้วยความซนแล้วก็อยากทดลองนะฮะ เราก็เลยได้ทำการ ติดตั้งท่อดักอากาศ เพื่อจะป้อนอากาศที่เดิมแล้วเนี่ยอากาศจะถูกดูดผ่านตัวกระโปรง เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่ามันมายังไงนะครับ ซึ่ง ลักษณะของการดูดอากาศเข้ามานั้นน่ะจะค่อนข้าง ได้รับความร้อนจากห้องเครื่องเข้ามาด้วยนะฮะ แต่ว่าการปรับปรุงของเราเนี่ยที่ลองทำในครั้งนี้จะเป็นการดูดอากาศที่เข้ามาจากบริเวณแผงจิ้งหรีด ซึ่ง ข้อดีที่เราคาดหวังว่าจะได้น่าจะเป็นเรื่องของอากาศที่เย็นขึ้น ในข้อสองนั้นก็จะเป็นเรื่องของ แรงดันที่เพิ่มขึ้นนะครับ แรงดันที่เพิ่มขึ้นหมายความว่าแรงดันที่เกิดจากการ วิ่งเข้าไปในพื้นที่ซึ่งมีอากาศอยู่เวลาเราขับรถเข้าไปเนี่ยลองนึกภาพว่าเราขับรถเข้าไปคันนึงลงไปในคลองเนี่ยที่มีแต่น้ำเนี่ยมันก็จะเกิดจุดที่มีน้ำผ่านได้ดี อย่างเช่น มีแรงดันน้อยนะฮะกับจุดที่มันมีแรงดันเยอะอย่างเช่นหน้ากันชนหน้าหรือว่าบริเวณแผงจิ้งหรีด เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราดูดอากาศเข้าเข้ามาจากบริเวณแผงจิ้งหรีดก็จะเป็นจุดที่มีแรงแรงดันของอากาศที่มากกว่าในเวลาวิ่ง วันนี้ผมก็เรียกได้ว่าเอารถภรรยาแอบเอามาขับเล่นนะครับ แล้วก็ จะมาลองดูว่าเออมันวิ่งดีขึ้นจริงหรือไม่ เพราะว่าจริงๆแล้วโอกาสที่ได้ขับอะน้อยมากนะฮะแต่เท่าที่ขับดูตอนนี้เอาเอาเป็นว่าเบื้องต้นที่พูดพูดได้ก่อนเลยเนี่ยก็คือ คันเร่งเบาขึ้น นิดหน่อยนะครับ รู้สึกได้ถึงความประหยัดน้ำมันมากขึ้น เพราะนี่วิ่งมาร่วม สี่สิบ กิโลแล้วเนี่ยน้ำมันยังไม่ค่อยลง นะฮะแต่ว่าไม่ได้ขับเร็วนะขับแบบครุยธรรมดากระกระกระดิกเท้าลงไปนิดเดียวไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคันเร่งล่อนไปเรื่อยๆค่อยๆไล่แซงไป เวลากดเต็มนั้นก็ถือว่าทำอัตราเร่งได้ได้ไวมากขึ้นกว่าเดิม ส่วนของเรื่องเสียงก็มีบ้างนะครับ มีบ้างอาอาจจะมีเสียงดังอื้ออื้ออื้ออึง ตรงมุมของซุ้มโช้คซ้ายซึ่งคนที่นั่งข้างๆจะได้ยินชัดกว่าแล้วก็ตอนนี้ภรรยาก็ได้ยินไปเรียบร้อยแล้วว่าเอ๊ะทำไมมันเหมือนเหมือนมันดังใกล้ขึ้นจากเดิมที่มันดังอยู่ในห้องเครื่องมันกระเถิบขึ้นมามากขึ้น ในวันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะถ่ายให้ดูว่าโอเค อัตราเร่งเป็นยังไงบ้างเผื่อใครจะเปรียบเทียบกับ แจ๊สของตัวเองที่เป็นรถเดิมๆได้นะครับหรือว่า ท่านใดอยากจะสนใจทำเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าโอเคนะ มันเดินท่อจากตรงไหนเข้าไปเป็นการปรับเปลี่ยน เพื่อเพิ่มสมรรถนะในราคาที่ต่ำนะฮะในราคาที่ต่ำเรียกได้ว่าแทบจะหาอะไรมาใช้ทดแทนได้ก็ใช้ได้หมดนะครับ ขอต้อนรับสู่โรงรถของ Weekly wrench นะครับ ก่อนที่เราจะปรับเปลี่ยนระบบอากาศนั้นเรามาดูกันก่อนว่า ธรรมดาแล้วรถคันนี้จะดักอากาศเข้าไปยังไงนะครับ เมื่อเวลาที่รถวิ่งเข้าไปในพื้นที่ซึ่งมีอากาศอยู่บนถนนเนี่ยนะฮะ อากาศก็จะวิ่งปะทะเข้าหน้าตัวรถ ผ่านกระจังหน้า แล้วก็ลอดเข้าเหนือช่องอของฝาปิดหม้อน้ำวิ่ง อากาศจะวิ่งเข้าไปบนบนเหนือกระโปรงนะครับผ่านช่องดักอากาศที่ทำจากยางที่ติดอยู่บนฝากระโปรงเนี่ย ลงมาเป่าเอาไว้หน้ากรองอากาศ กรองอากาศจะทำการดูดเข้าเครื่องไปนะฮะตรงนี้เนี่ยจะมีข้อเสียตรงที่ เครื่องยนต์เนี่ยดูดอากาศร้อน จากในห้องเครื่องเข้าไปด้วยนะครับ เราก็เลยคิดว่า เราจะทำการปรับแต่ง ให้ เครื่องยนต์ดูดอากาศจากส่วนอื่นซึ่งมีความเย็นกว่าและยังมีแรงดันที่ไม่แพ้กันนะฮะนั่นก็คือจะเป็นแผงจิ้งหรีดนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกัน ครับสำหรับขั้นตอนนั้นก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะก่อนอื่นเราต้องมีท่อดักอากาศซึ่งสามารถซื้อได้ตามร้านจำหน่ายอะไหล่แอร์ทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นท่อดักท่อเป็นเป็นท่อแอร์แล้วก็สามารถนำมาทำท่อดักอากาศได้แต่จะไม่สามารถทนความร้อนที่สูงมากได้นะครับ ขั้นตอนนั้นจริงๆง่ายมากเลย นะฮะเริ่มจากการเปิดนะฮะเปิดตรงนี้ ช่อง service หัวโช้คนะครับออก แล้วก็บริเวณนี้เราจะเห็น เนี่ยฮะอากาศจะดูดเข้าไปตรงนี้เราจะเห็นเป็นเหมือนปลักแต่ยาง เราก็ดึงออกมานะฮะ ดึงออกมา ถ้าสมมุติรถที่ไม่เคยรื้ออาจจะแน่นสักนิดนึงนะครับ ดึงออกมา หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการเดินท่อดักอากาศ สวมเข้าไปตรงนี้ สวมเข้าไปเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ นะฮะ เข้าไปภายภายใต้ใต้ช่องแผงจิ้งหรีดนะครับ แล้วก็เพื่อจะดูดอากาศจากบริเวณนี้ ของแผงจิ้งหรีด ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ มีแรงดันกดลงมาเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลงมือทำและถ่ายตอนเสร็จให้ดูนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้เองฮะ เป็นการดึงอากาศจากแผงจิ้งหรีดลงมาเข้าที่กรองอากาศโดยตรงนะครับ สำหรับอัตราเร่งหรืออะไรต่างๆจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลองเทียบกันนะครับ สอง สาม เหยียบเต็ม อันนี้นั่งสองคนนะฮะ แล้วก็ออกที่เกียร์ดีธรรมดา แล้วก็ เหยียบเต็มธรรมดาด้วย สำหรับในคลิปแรกนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆ ก็จะเห็นว่าอัตราเร่งนั้น ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ตรงนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าวันที่ถ่ายทำเป็นวันที่อากาศ ค่อนข้างเย็นนะครับ อุณหภูมิอยู่ราวๆ สามสิบสอง องศาถึง สามสิบ องศาในช่วงเย็น ถ่ายในช่วงเย็น ส่วนในคลิปที่สองนั้น เป็น คลิปที่รถได้ทำการเปลี่ยน ท่อกรองอากาศไปดูดจากแผงจิ้งหรีดแล้วนะครับ แต่ว่าถ่ายทำในวันที่อากาศร้อนกว่า ก็คือราวๆ สามสิบเจ็ด องศา แล้วก็ถ่ายตอนกลางวันนะฮะ อย่างไรก็ตามก็จะเห็นความแตกต่างในช่วงตีนปลายตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่ง เมื่อเมื่อทำท่อกรองแล้วเนี่ยเร็วกว่านะฮะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าวิ่งในวันเดียวกันอากาศเท่ากันเนี่ย ก็ รถที่ทำท่อกรองเนี่ยก็ยังวิ่งกว่าแน่นอนนะฮะ รู้สึกได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ ถือว่าพอใจมากนะครับ เพราะว่าเป็นการปรับแต่งที่ใช้เงินน้อยนะครับ แล้วก็ได้อากาศที่เย็นขึ้น เมื่ออากาศเย็นขึ้น กล่องก็จะสามารถสั่งการ เร่งองศาไฟนะฮะเป็นเป็นเป็นการเร่งองศาจุดระเบิดนะครับ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะตรงนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ อากาศที่เข้ามาเนี่ยก็จะไม่มีความร้อนจากในห้องเครื่องปนแล้วนะครับ ก็ถือว่า มีความสุขครับ ช่วงนี้ก็คงขับไปแฮปปี้ไปในระดับหนึ่งนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ